น้ำหวาน The Face พูดแล้วหลังสามีโพสต์ถึงชู้ ดาราต้องคู่กับไฮโซดราม่าระอุค่ะ เมื่ออยู่ๆนักธุรกิจเต็นท์รถ นัท ดร.ณัฐวุฒิมาแก้ว สามีของดาราสาวน้ำหวาน หรือว่าน้ำหวาน The Face ค่ะ ที่แต่งงานกันไปนะคะ เมื่อปี 2561 ออกมาโพสต์ข้อความสุดเดือดค่ะ ผ่านทาง IG Story ทำนองที่ว่าเปรยๆ มีคนมายุ่งกับแฟนและบอกดาราต้องคู่กับไฮโซ ส่วนตัวเองมันก็แค่คนธรรมดาธรรมดา และพอไม่รู้หรือการยุ่งกับแฟนคนอื่นมันไม่ดี ซึ่งในเวลาต่อมาดร.ณัฐก็ได้ออกมายอมรับว่าที่โพสต์เพราะอยากจะเตือนสติทั้งสองคน คือฝั่งตัวน้ำหวานและมือที่3ว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้อง ส่วนสถานะยังไม่ได้เซ็นใบหย่า แต่ตนบอกเลยว่ารักคนนี้มาก หากเขากลับมาตนก็พร้อมที่จะกลับไป นอกจากนี้ยังสาบานอีกว่าเรื่องตนซุกกิ๊กนักศึกษาไม่ใช่ความจริง ล่าสุดค่ะ น้ำหวานก็ได้มีการเคลื่อนไหวหลังจากที่ตกเป็นประเด็นดราม่า โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้โพสต์ภาพสีขาวดำค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นเศร้าๆว่าอยากให้มันจบไว้แค่นี้ เราต่างเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งก็มีบรรดาแฟนๆ แล้วก็เพื่อนๆในวงการเข้ามาให้กำลังใจสาวน้ำหวานจำนวนมากนะคะ อย่างสาวจีน่าก็แนะนำว่าต้องงี้กันสิ เลิกลงอะไร แล้วข้ามไปกันได้แล้ว แต่ถึงอย่างไรนะคะก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากมายค่ะ และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆนั้นได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ